สวัสดีค่ะ วันนี้กะนาดีก็จะชวนทุกคนมาหมักเนื้อไปย่างกันนะคะ ง่ายมากๆเลยค่ะกะนาดีจะใช้เนื้อประมาณหนึ่งกิโลหั่นสไลด์นะคะ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวไปประมาณสามช้อนโต๊ะนะคะ ตามด้วยซอสฝาเขียวค่ะ อีกสามช้อนโต๊ะเลยค่ะ จากนั้นค่ะกะนาดีก็จะใส่น้ำมันหอยนะคะ ประมาณห้าช้อนโต๊ะค่ะทุกคน ต่อด้วยน้ำตาลทรายอีกสองช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นก็ใส่พริกไทยลงไปอีกหนึ่งช้อนชานะคะ ตามด้วยผงปรุงรสไปอีกหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ สูตรนี้รับรองเด็ดมากๆ รสสุดๆ คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันกับเนื้อของเรานะคะ เมื่อส่วนผสมละลายเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำมันพืชลงไปอีกห้าช้อนโต๊ะค่ะ น้ำมันจะทำให้เนื้อของเรานุ่มนั่นเองนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็ไปหมักทิ้งไว้ในตู้เย็นอีกหนึ่งข้ามคืนค่ะอ้าเสร็จแล้วค่ะทุกคน ไปหม่ำกันได้เลยนะคะ บอกเลยอร่อยเด็ดรสแมนแตนมากๆเลยค่ะ ไปหม่ำกันเลยดีกว่าค่ะ